I just hope that someone would love me.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับทิวนะครับ ทิวลี่ขายฟอร์ดนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถลูกค้านะครับ เป็นรถ Wildtrak V6 นะครับ สีเทาดำดุเลยครับ คันนี้ก็จะมีชุดแต่งนะครับ เป็นกระจังหน้า FORD นะครับ เป็นชุดแต่งของ Raptor นะครับ สามารถเลือกไฟได้ครับ อันนี้ลูกค้าจะเลือกเป็นไฟสีส้มนะครับ มีไฟสีส้มกับสีขาว 3 จุดข้างหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นกันชนด้านหน้าก็จะเป็นของชุด Raptor นะครับ เซ็นเซอร์ใช้ได้สามารถใช้ได้ปกติเหมือนปกติทุกอย่างนะครับ ในส่วนต่อไปผมจะพาไปดูล้อครับ ล้อก็จะเป็นของ Oasis นะครับ ขอบ 20 รัดด้วยยาง AT นะครับ ของคันนี้ของ Sumex นะครับ สามารถลุยได้ทุกท้องถนนครับ ท้องถนนหรือว่าไปลุยสามารถลุยได้เหมือนกันครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ด้านข้างก็จะมีเบ้ามือจับนะครับ กันรอยสำหรับผู้หญิงบางคนไว้เล็บยาวนะ หรือผู้ชายไว้เล็บ เวลาเปิดประตูก็สามารถกันรอยได้ครับ แล้วก็จะมีเป็นครอบฝาถังน้ำมันครับ ของแท้ฟอร์ดก็ทำให้ดูสวยขึ้นครับ แล้วก็กันรอยได้ด้วย แล้วก็ในส่วนต่อไปด้านหลังนะครับ ก็จะมีเป็น roller lid นะครับ ไฟฟ้า อันนี้ก็แถมให้ลูกค้าไปนะครับ สามารถใช้งานได้ผ่านรีโมทเลยครับ แล้วก็จะมีครอบไฟท้ายด้วยครับ ครอบไฟท้ายนี้ก็จะเป็นของแท้จากฟอร์ดเหมือนกันครับทิวก็แถมไปให้นะครับ นี่ก็เป็นกระจังหน้าเดิม แล้วก็ให้ลูกค้ากลับไปด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากได้รถของฟอร์ดนะครับ หรือว่าอยากได้ชุดแต่งแบบไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือโทร 097-265-8258 นะครับ ของทิวนะครับ สวัสดีครับ